ป้า
โอ้ให้
บ่บ่
เพื่อนๆเลย
จมเป็นกระบวนผัวบ่ทันได้จักเทื่อ
ให้บ่จมคันคนมีตำหนิก็บ่ไล่คือกัน
เอาเลย
บ่ไล่
เป็นไงคือว่านั่น
หรือว่าบ่ได้แล้วเทื่อก็ด่าหะด่าหามเนาะอยู่ในบ้านน่ะ
สมมุติผู้บ่าวเขามาปั๊บนี่มันสิมันสิดีดโลด
โอ้ย เขาไปเขา เขาบอกเลยเนาะไปหาคนนั้นมานี่โอ้ยยานี่อีนั่น
ข้อยเห็นหลายคนน่ะอยู่บ้านข้อยก็ยังมีจนได้ไปไปขาตำหนิออก
ด่าเป็นเว้า
แม่น
มันยังผู้
จังได้ได้
เป็นไม่ใช่นี่
บ่าวดีดออกบ่
อืม
เขาจอดเลยนะ
ผู้บาง
เออ
แม่นบ่ได้
คนมันเป็นจังซั่นก็มี
บางทีเราเฮียนมุนเฮียนอันนั้นอันนี้
บางเทื่อมันก็สิมีตำหนิ
เออ
เฮียน
ในโตอิหยังหั่นนะเนาะ
ของอย่างออก
แล้วมีพิจารณชลิดเนาะ
ออกปอกออกปากเออออกปอกออกปากว่าภาษาได้เขาย่านแน่บ่
เฮาก็ไปหาแบบเฮาไปหาเฮ็ดหาหยังแล้วก็มันก็เซาจังซี้น่ะ
เนาะ
เอาเลยแม่บอก
ว่าบ่ได้เด้
อืม
กับไผนี่
ผู้บาง
คนทุกมื้อ
นี่นี่จอกกันนี่
คนก็แพ้ลูก ผู้บางคนก็แพ้ผู้บ่าว
บ่อะไรก็เอา พอหอมปากหอมคอครับ
แบบแพ้ลูกนี่หมายความว่าลูกอยู่นำบ่ได้บ่นั่นน่ะบ่ป้าบุญ
อืม มันบ่แม่นลูกอยู่นำบ่ได้แล้วตายหั่นติ
โอ้
เป็นได้ยังไงน่ะ
พี่เอื้อยข้อยนี่ตายบ่แต่ได้มี สองสาม เดือนนี่ดูออกดูออกโลด
เอ
มื้อใดมื้อ
มันมีมันมี
อช่างเว้าแท้
ใดดู
สวงมันมี
เนาะนั่นเนาะ
เออเอออันมัน
สวงอันนั้น
มีเรื่อง
มีช่วงมีตาดมีช่วงมีอันนั้นตะกี้นั่นเพิ่นเอิ้น
คนยังลูกบ่จักนะเจอเนาะ
บางคนออกมา
ช่วงแนวบ่ดีอะเนาะ
อืม
วิทท้องแล้วได้เดือนหนึ่งสองเดือนตาย
เออมันเป็นจังซั่น
ก็มีบริสุทธิ์อันนั้นก็ดีจนบ่มีฮอลูกแขนก้น
พี่เอื้อยข้อยนี่สิบสองคนลูกเราเหลือสองคน
เอาให้บ่แลเด้อ
โอ
พี่เอื้
้
คอยบ่กินได้
อยข้อยนี่ เทิงอ้ายเทิงพี่เอื้อย
เนี่ย
เล่น
มัน
นั่นไหนอันนี้
ไม่ได้
มีตำหนิ
ไหนบ่แม่นว่าอันนั้นไหน
อื
เราเธอ
ม
บ่เละ
กันเป็นแม่เนาะ
ไปปัวเบิดงัวเป็นโต
ยังนะ
มันเป็นแต่บางบาง
ช่าง
สบายได้
คนไหน
ช่างเว้าแท้น่ะไอ้กะไผ
เอาเอา
ไอ้กะไผใจเกินร้อยเห็นหยังนะ
หลังเทื่อแพ้ตัวเอง
เอาเลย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 ค่ะ
อันนี้แหละ
พี่สังใน
อันนี้ยาวๆได้หันนะ
ช่วงน่ะแพ้ตัวเองก็หลายหลายแล้วนี่
แก้หนาวเลยน่ะ
แก้หนาวแก้หนาว
หนาวนะ
ข่อยเศร้าหนาวเลยได้ข่อย
ไหน
หนาวหนาวไปที
เออ
บ่าวอันอภัย
ปอกเข้าไปนี่เออเหือหัวซึมเหนื่อยเลยนะนี่
เรื่องอัน วัตถุระเบิด
โอ้ยซึม
เนาะ
ในกระโตนี่แพ้ตัวเองก็หลายหลายเลย
บับเด้อแด้เพิ่น
ทุกอย่างง่ายเลยป้าบุญ
เออบ่แม่นว่าธรรมดา
ฮะ
เก็บพักเลยไว้เมื่อหน้า
เลย
เออเออ
ก็มันเป็นนั่นน้ำ
มียาว
ไปน้ำคามาน้ำแข็งป๋า
ใจเลย
หักไหลนั่นเหงาเด้อ
คักอะไรนี่
หนึ่งมาแม่นบ่ขี้
ได้ฮะ
อ๋อ
แมงวันนี่ตัวสำคัญกว่าหมู่
ของพ่อใหญ่กล้องนี่บ่ธรรมดาเลยเพื่อนๆเลย
อืม อย่างที่ใด
ปอกมาหนึ่งยาวโลด
โอ้ยเหงาแท้
พอเด้ไอ้ไอ้คำไผใจเกินร้อยเอ้ย
แล้วบาดนี้
อันนี้แล้วอันนี้แล้วพี่น้องคือหนึ่งเจ็ดดอกนะแปดดอกนะ
หึ อันนี้บ่ โอ้ช่างเว้าแท้นี่เนาะ
ป้าบุญ ถ้าเราทุกอย่าง
มาแรงนี่จะได้
อย่า
ง่าย
เอออย่ามีแห้งได้อดิ
นอนหรือบ่แล้วมาแรงนี่
อืม
บัดนี้เออ
ป้าบุญ
อ๋อพ่อใหญ่
เอา
ป้าบุญ
บ่แลกินแล้วไปสิบ่ได้ฮอดหกฮอด
ถ้าเราทุกอย่างง่าย
เบากับไผเจ้ากินเดี๋ยว
เจ็ดบ่บ่แลกันเนาะ
เที่ยวมานี่
โดนระวังมือแรกเจ้าสิได้แปดหลอกคุณ
อืม
หาอยู่เป็นห้อมห้วย
นะเจ้า เออ
หาเศรษฐกิจน้ำพุทุกคนมื้อนี้
เออเสร็จ
อืม
คืนละเจ็ด
บาดนี้
เอา
แปดดอกนี่เบิ่งรถนี่ฮะ
เอาเอาเลย
เอาโลดบาด
อ๋อ
เอาเลยเออ
นี้เอา เอาเบิ่งดูบอกกับไผมื้อแลงนี่
เอาเบิ่งมือแรงนี่โอ้เจ้า
มื้อแลงเจ้าบ่ได้นอนดอกมื้อนี้
แนวนี้
นะ
เออ
โอ้
เบาเบาแลบอกกับไผในเมื่อมื้อแลงนี่ปืน
ย ตายห่าอ่ะ
มันมาหน้าชูหัวเด้อก็เห็นจึงฉะนั้นเลย
วบ เออ
มื้อเช้ามาแล้วหัวแซวแซวมาโลด
จำนะเมียคอยนะเอาอีกเลยเอา
ไว้หนึ่ง
เอ
หลายยังนี่
เก่งเก่งเก่งว่ะโย่บ่เก่งเลย
อ น้อยกับไผเจ้าหน่อยผัดทีติดใจเลยเนาะ
อืม
เมื่อหน้าก็จะเอามาอีกกินกับ
มาหาพ่อใหญ่ก้อนตลอดนะนี่
บ้า
หุ้ง
พี่พักอันนี้เฮาหาอยู่เลย
เอาเบิ้งเจ้าแมลงนี่ไปนอนว่ะประตูก่อนวะ
อื
เอาเบิ้งเจ้าพอคำไผ่นี่บ่ได้นอนได้เจ้ามือแดงเฮ้อ
ม อื
เมื่อหน้าจะเอามาอีกกินกับตะ
ม
ไล่แปดพุ่นแล้วบาทนี่
มุ่งมันเนี่ย
อืม
จ้ะฮะ
ป้าเริ่มหนาวเนาะบัดนี้เนาะหนาวเข้า
บ่
นะ
หนาวเข้า
เทื่อหน้านี่ให้อัน
พี่ได้ปลาบุญป้าอยู่พี่ได้พักอะไรนะ
อืมพักอันนี้
อันเชี่ยวพายค่อยมาเชื่อก่อนบ่จังสิว่ามาเฮ็ดเทื่อหน้าหรือว่าสิมาก่อนมันลางเทื่อมันอยู่เฮิงแล้วบัดนี้เฮาบ่อยากน่ะอยากคือจะกินน่ะก็มาก่อนก็ได้นะ
จังเลยจังนัดกันไหมเว้ย
มันมันบ่เบิดป้ามันมันมันนะเฮานี่นะ
เออ
ปลาน่ะมันยังอยู่แล้วปลาให้มันกินถ้ามันเบิดแล้วเฮาก็กินเบิดบ่ได้ห่วงนะเดี๋ยวนี้
<laughs>
โอ้ยเรามาเราก็ให้เราหายเราเลยเนาะ
น่ะ เออ
พายเรากับมืออาชีพคือกันนะ
มาแล้วให้มันลงไปเบิ่งบัดนี้มันมันชิดมานคือเฮาบ่
อืม
มันเบิดแล้วมันก็บ่ได้มันก็ชัวร์
แน่
เป็นจังไหนเรื่องหมอพาย
แน่
ป่าเบิดแหละ
เนาะ
ขายตุพายลูกหาเลยคำประมาณแต่ว่าเรา
โอ้ยตายแล้ว
บ่มีน้ำยาบ่
เราชัวร์โลกชายุนี่ว่าเราประมาณพวก
เออ
เจ้าคือว่าอย่างนั้น
อันจังว่าบอก
เอ้า
ช่างว่าแท้
กับไผว่าเจ้ากับมันเฒ่าพายพระชี
เอาจะเอาใส่ถุง
พระชิหมานว่าจัง
แต่เฮยแจวเขายัง
อื
ค่อยนั้น
ยังอยู่เลยกิน
ม
คนโคก
บ่อิ่มอ่ะ
มันคนน้ำไหน
อิ่มคักบาดนี่
หมอพายไหน
เออ
โอ้ยตุพายที่ใครเห็นหน้ามันชื่อดีกะ
ได้พักเจ้าหลังอย่างอยู่กินนะแม่
นั่นติอิ่มคัก
ย่านเลย
อยากลอยแล้วบ่
อันนี้บ่อิ่ม
บ่ได้ย่านเลย
อ่ะ
บ่
เอาไว้
ย่านในน้ำนะ
ช่างว่าแท้เนาะบัดนี้
เอาไปไว้เชื่อ
คักอิ่มแน่อุปเตอร์
นึกว่าอยากลอย
อุ้ยแล้ววะย่านน้ำแล้ววะ
ไว้มันมันน่า
ว่าย่าน
จักแล้ว
ชื่อ
หากิน
นั่น
ทูกินนี่
อืม
อืม
ย่านหากินในตุพายนะ
อืม อืม
เอาเด้อ
อันบ้าย่านเลยยังว่าบ่ถือแล้วนั่น
คักบ่
ย่านน้ำลายเหรอวะ
อืม
อืม
ใส่บักกอกลงไปอีกอะแห้งอะคือจังว่ามีแห้งเงาๆกินบ่จักอิ่มบาดหั่น
กับกระเป๋าเฮเมียนอยู่บ่ ป้าหูเด้อ บ่ได้บีบเลย
อ้าว
คักบ่
ไหลเลือดได้ล้มเข้าไปเรากินข้าวกับบานล้มรวมๆบาดนี้เนาะ
เออ
บัดมาคันชิมากินปลาอีกขนาดอย่าลืมเด้อ เอามาให้แม่ตู้หมู่เจ้าเด้อปองหนึ่งเด้อ
นั่น
อืม
ป๋อง
เอามาใช้กระป๋องเออเบียร์นั่นแหละ
เบบ่
ป๋
ย่านแต่
เอ้า พอดีแล้วสิได้หัวกันหมดมื้อคือจังซี่
อต อืมบ่
ไปนั่นบ่ได้
โอ้ยเอาไว้เถอะอันนั้นบักดำเจ้าอันนั้นนะป้าบุ้ง
แห้งแล้วเนาะ
โอ้ข้อยสิเอาไว้ให้หมาข้อยติเนาะ
อืม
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 เออชุดไปถอกได้น่ะก้างนี่บ่ถอกให้มาเบิด
เออ ถอนให้หมาเบิดเลย
อืมบักดำอยู่หลุมก็เผาอยู่เมื่อกี้นี่ย่างตามก้นเฮาอยู่ดมงุ้ยๆๆไปอยู่
เออ
อย่าลืมไปจกกัน
หึ
คุปลาจ้าปลาดุกไปได้ทางเงียง
ผู้
เออ หึ
ผู้อยู่อุบลเนาะ
จุบขอมือพวกนี้นะ
อันโทรมานี่อันหมาดำนั่นยังอยู่บ่ยังว่าสิไปไส
ไผพ่อใหญ่ โอ
ของเราเห็นเด้
้
จังว่าลาวนี่ก็จักสิ
เออ
จักสิว่าเป็นในใดค่อยกะคาอะไรใด
แนวแนวใดพ่อใหญ่แนวใด
ค่อยแต่ผู้ชาวนี่สามคนนี่ผู้ที่
เออๆ
หาไผให้ก็เลย
สามนี่ค่อยเว้าให้
ๆโอ
สิบ่ได้
เว้าผู้นี้จนไปฮอดเฮือน
้
เบิ่งบักแตงข่อยเป็นอันนั้นเป็นเพียเอ้ย
ผู้ที่สามนี่จนไปฮอด
เออ
เป็นหน่วยสี่ห้าหน่วยบ่ได้กินงอๆ
เฮือนได ไปฮอดแล้วก็
แม่นบ่
แงๆเออ
ตีว่าจังชันจังซี่ตีว่ามันไก่บัดนี้
อืม
โอ้ช่าง
มันมันงอนหวานเหรอ
ว่าชี้ได้ผู้สาว
เป็นอันนั้นเนาะ
แม่นบ่
น่ะเว้า
เจ้าบ่
เออ
หลังเทื่อว่าลูกเจ็บ
เจ้าไม่ได้อันนั้น
เป็นเอ็น
ไพ่
เจ้าไม่เอา
มันบ่ได้
อุ่นแล้วก็
ตีไก่นะ
ฉีดยา
ฮะ
ไพ่ตีไก่นะ
หวานเงา
ผู้สาวแล้ว
โอ้ย
เชื่อกะดิดาจะเชื่อละ
ผู้หนึ่งนั้น
แต่อยู่มีกาพุ่น
บ่ได้ใส่จักเทื่อ
เฮงติ๊ก
เอาแล้ว
เขายังเอา
เนาะ
บ่ได้ใส่บาตรใส่ยา
คันคนมักคนน่ะมันบ่ที่ไก่
แม่นแหละไกลก็ไปพ่อใหญ่เนาะ
เออเออไก่ก็ว่าไก่นะนี่เด้นี่
แน่
อันตู้หมู่เจ้านี่มันสิใกล้บ่ฉันสามร้อยไปหลัก
แม่นแล้ว
ไปคืนเดียว
เราจิตใจเราบ่ได้มั้ง
อืม
ไปกลับก็หกร้อยแล้ว
มาโลดนี่นำข่อยนี่
มาเข้าบ่
ฮะ
แล้วบ่ติจังซั่น
เอา เนาะ
มาเข้าบ่มาเนี่ย
ติแต่บ่
บ่ยากดอก
ข่อยบ่มักเราอ่ะ
อืม
คันข่อยบ่มักแล้วข่อยบ่ไปข่อยบ่เอาเราอ่ะ
กับกับสายแน่นเนาะพ่อใหญ่เฮาว่า
อืมกับ
เออมันก็
สาย
ชายแนนนั่น
มาเข้า
แน่นใด
แหละว่า
กับป้าบุญ
พ่อใหญ่เอ้ย
มันก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะ
ไล่มือละ มาเอาเยอะไปซอย
จังว่า
ผัวแก้วเมียทิพย์ผัวหักเมียแซว
ผู้นึงนี่สิไกลยังนี่นี่
ผู้ตำเจียวแล้วชักกระเบิดทั้ง
อัน คนบ้านนั้นน้องลูกเขียนนี่
โอ
เมีย
เราเสี
้
เมียตามแจ้วผัวเป็นคนอยู่ปกพี่เกตายเมียเนาะ
ยเงินนำ
ว่า
อืมช่างว่าวแท้เนาะ
สองสาม
เออ
แฉบแฉบ
สองสามหมื่นบาท
เมียมัน
เป็นแฉบแล้วเนาะ
ผู้ใดนำผู้นี้ได้
มาเอาเยอะๆ
จักแสบบ่แสบก็ทำมันแล้ว
โอ้
ลูกอยากได้รถก็ชื่อรถให้
คนตำแจ่วมีเอาสากกระเบือใส่
อืม
อยากได้เชื่อได้ผ่าชื่อให้บ่มีเขากินชื่อให้
เดี๋ยว เออ
โอ
ยัง้บ่ได้นี่บัดแล้วผลสุดท้ายมาแล้วว่า
นั่น
เอามาบ่ตู้
เรา ว่ากับเราจังซั่นจังซี่เนาะ
เอ่
ก็จะว่าโอ้
อ
คนนี้ จักมันเป็นเราก็บ่ได้มีเมียเฮือนเราก็มี บริษัทอย่างเราก็มีอยู่ช่องชามบ่อน
อืม โอ้
เฮ้ย
อืมเราว่าโอ้ยคันเอาเมียมานี่บ่ให้เมียหาเงินนะเราอ่ะมานั่งกินนอนกินอยู่นี่นะเราอ่ะบ่เฮ็ดหยังนะเราอ่ะบ่เพียงแต่เฮ็ดกับข้าวให้ข่อยแล้วพอแล้วเราอ่ะ
เออ เจ้า เออ
เวลาข่อยมาแต่เวียกแต่งานแล้วโอ้ยมากินว่าฉันโอ้ยเราอ่ะ
เนาะ
สิดมแต่ตีนฮอดแก้มมันผู้นะเราอ่ะเมียน่ะ
ป๊าดโต
แล้วว่าอีหลีไดเท่านี้อยู่บน้เออพอจะมาป้อโอ้ยอยากอันนั้นแล้วว่าใช่น้องสาวน้องเพิ่นนี่นะไปแม่
เอาแล ว ว่าโหดลีบาดนี้ฮะ
อืม
ไปเอาอันผัวอยู่หันอยู่หันข่อยว่า
เออ
โอ้ยบ่นะอันพี่อ้ายเอ้ยบ่เอาดอกมันไกลเพิ่นว่าผู้นั้นก็ดีผู้หนึงแม่นบ่เว้าอยู่นี่น้องเขียนนี่
เจ้า
ผู้ช้องอีกบัดนี่ไปเว้าอยู่อันบ้านพี่ยังนี่นะทางบ้านละหาน้ำสองคอน
ปากช่องบ่พ่อใหญ่
ผู้นี้ก็ไปเว้าอยู่เชกองอีกบัดนี่
เออ
ก็เราก็พาเงินให้จังเป็นหมื่นสองหมื่นบาทผู้ใดผู้นั้นก็ดี
โอ้ โอ้ ๆ ๆ
ก็บ่ได้อีกผู้นั้นก็ดีไปได้นั่นเนี่ยบัดผู้ที่สามนี่อีกนี่อยู่อันเวียงจันทน์นี่
อืม
คอยกูจักกันเราจนมาฮอดเฮือนนี่เอาบ่เอาเอาเอาบัดไปเบิ่งแล้วรถตีไก่บัดนี่ผู้นี้น่ะเอาแล้ว
เอาแล้วเนาะ จักเป็นแนวนั้นบาดนี้
จังมาเป็นวันนี้
ติไปตะ ตะติไปต่อ
มาเลยนี่นี่มา
ๆ เลยเนาะ
เออมาเวียงมาเวียงแหละอืมผู้นี้ผู้หนึ่งก็
อืม
เอามาแล้วไม่เข้า
อยู่ อยู่บนคือกันนั่นก็ดีก็เว้าให้นี่เว้าผู้หนึ่งนั่นก็คนนี้คนบ้านนั่นข้อนี่ข้อคำเท่านี่
เออ อืม
ก็ตกลงบัดเขาโทรไปแล้วเพิ่นบัดกินเหล้าเว้าจุ่มขี้จุ่มหา
เออเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
แล้วบ่เว้าใช้น้ำเขานั่น
โอ้เจ้า
อืมเว้าไปใน
มัน
อันนี้ก็คือกัน
อื่นพุ่นน่ะ
คนเฮาใจมันบ่ประสงค์สร้างดอกกันเว้าตีหัน
นั่นแหละ เพิ่นท่าอยู่นี่
มัน
เออ
ตีนี่นะ
บ่แม่นหรอก
เออเออ
มันบ่ทันแม่นของไผของมัน
เช้าอันนี้ เช้าน้องกำแพงนี่ก็ท่าเพิ่นอยู่
เราก็สิได้อยู่ดอก
ถ้าบ่
เจ้าจะจะย่านเราบ่ได้บ่หันแต่แต่
แน่ ท่าและ
เออ
เขาหูหูหนวกตาบอดเขายังได้
เนาะ
ไปเถอะโอกาสเขาได้ซะ
มันของไผของมันของอันนี้
เออ
อืม
ย่านคนที่เรา
ก็ให้หมู่เจ้าหาอีกบัดนี้หาให้ก็
ที่เอาบัตร เราบัตร
ก็
อืม
บ่เอาจังซั่นมันหายาก
มีแล้วในอัน
ให้ป้าบุญปัดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
ในอันนั้น
ปัดกวดก่อนเด้อ
จักหน่อยก้างสิ
อืม
เออ
อันนั้นปักแล้วจักหน่อยเนาะ
กล้ามสิปักหลากกับมันนี่
<laughs> ปักดากเนาะ
จังหวะผู้นี้อีกก็บัดแงะออกอีกแหละเอาแหละหักบ่คนละคนได้นี่นะบ่แม่นผู้เดียวดอก
ปักหน้า ปักดากบ่าวกำไพ โอ้โดยๆ
มันบ่ทันแม่นของเรา
เอาแล้วตู้ก้อนเอ้ยว่าเดี๋ยวนี้นั่นผู้เช้าอันอันนั้นกับข่อยแล้วว่าซั่น
หาบ่ทันได้ ถ้ามันแม่นบ่ยาก
คันว่าพื้นเบอร์พื้นหยังก็บล็อกออก
ต่างตุกก้อนแท้เนาะ
เออเอาแล้วว่า
ตุกก้อนออกไปจบเพื่อความใช่บ่พอ
บ่พอมือข่อยนั่น
บ่พอมือให้จากว่าน้ำกู
อันกับ อันผู้ชาวนั่นว่าเว้าเว้าชื่อซะอัน
อืม
ใจก็อยากได้จะคู่จากมานะ
ผู้นี้นั่น
อืม
คืนที่หนึ่งแม่นบ่คืนที่สองนี่
อืม
กินต้น
ก็มาน้ำรถนี่
เอ
กินต้นปลาปลา
อัน
อหันหันลิงติ่งๆ
ตุโก
อันเช้าอยู่ห้วยลาดนี่ไปไปแล้วก็เอามากลางคืนโลด
มาแล้วเนาะ ป๊าดโต
บ่แม่นว่านะคนสี่ห้าคนไปมันไปไปก็คอกันโลดกลางคืนน่ะ
อื
บัด
จะก่อน
ม
มาแล้ว
แน่บ่แน่ก่อนจักอ้อมป้อม
ป๊าดโต
ติด เจ็บเด็บสามดอกกับเก้จะไม่
บัดมาแล้วเราว่ามานอนนำกันเลยกลางคืนแล้วว่า
พูดว่าทุกคน
มันมีคนเฒ่าสองคนนี่ทำกันกับข่อยนี่เชี่ยวข่อยนั่น
ตัวมุมมิมเดียวเขาเดียวกัน
โอ
เราว่าโอ้เราจักสิแม่นผู้ใดเด้เราว่า
้
จักว่าเราว่าวันพะโลตัวเองครับเป็นไปถึกผู้สูงๆโอ้ย นอนบ่หลับโลดแหละเราว่า
อืม
เออว่าชี้นะ
อันนี้ก็จะได้ผู้บ่าวกันเนี่ยผู้นี้ก็
อันเมียนั่น
อืม
คือไปเปิดใจเพิ่น
จังว่า
อืม
ไปไปถือเจ้าคนว่า
อยากได้ผู้ว่ามีเงินหลายแน่นั่นน่ะ
อืม
น้องก็เฒ่า
ฮะ
อยากได้ผู้ว่ามีเงินหลายคำผู้สาวน้อยเนาะ
เออ
อืม
อันนั้นอายุอายุชาวเอ็ดปีอันนั้น
คันว่าบ่มีเงินหลายน่ะบ่เอาเขาบ่ปากน้ำ
ชาวอยู่ห้วยลาด
อืม
อืม
คือ
เอ้า
ตู้พายนี่ชวนเราไปแล้วเขาบ่ปากน้ำ
อืม
ผู้สาวคันข้างซ้ำปิ้งปลา
บ่
โอ้ยธรรมชาติตายสิบะ
แสดงว่า แสดงว่าเก่งมือนี้เบิดของกินก็เบิดเขาก็เบิดโอ้
เออ มานี่นั่นไปละ
มีมันนั่นแล้วบ่เออบ่
เอามากลางคืนแล้วก็ จักได้จักเดือนบ่พุ่นน่ะ
บ่ได้ยาก
หลักเมื่ออีก
บ่ได้อันนั้น
นั่นแหละคำมุนลุยแหละ
กูเทื่อมัน
หลักเมื่อข้อยก็นำ
จมมุนใช่แหละมันลุยไว้
อืม
มันบ่คือความหักแบบจริงจังไงเนาะ
นำไปก็ชงเงินชงคำข่อย
อืม
ความหักได้มาแบบจริงจังมันน่าลุย
แล้ว ข่อยก็ยาเลยชงเงินข่อยเลย
เพื่อจะลุยกับเฮิงเติบ
อืม
อืม
ปานนั้นไปฮอดพ่อเฒ่าว่าคันว่าเจ้าบ่ให้บ่ว่าในใดกับมันนั่นมันบ่ดีมันบ่ปาดอกเจ้ามันก็อยากได้ลูกได้ผัวอยู่ว่าซั่นว่า
โอ้
เจ้าเอาลูกเจ้าน่ะมาถามมานั่งแค่นี้บ่บ่จงเล่าโลด
อืม
ป้าปลาบุญมาอีกเลยได้
อัน หลานเราน่ะ
นาวไหมเลย
อืมจงเล่าโลดว่าเงิน
เออ หนาวลมแห้งนี่
โอ
ยา
้
ข่อยก็เอาแต่สิบล้านของข่อยแต่อันมันไล่แล้วผู้ที่สิบห้าล้านนะข่อยป้าห้าล้านอ้ยู่นั่นชาวห้วยลาดนี่ป้า
โอ เจ้า อืม
ผู้หนึ่งอีกเมื่ออีกผู้ที่สองเมื่อพุ่นอยู่อันตะโอยพุ่นเพิ่นก็เมื่อนำเมื่อเอาคืนมาอีก
อืม
ผู้ที่ผู้ที่สามอีกเอามามาเบิ่งเฮือนนี่นอนอยู่นี่นี่นี่นอนอยู่นี่บนเรานอนนี่ข่อยนอนอยู่นะชวนมานะมานอนพี่นะเฮยบ่คนหลายบ่มือใหม่ก่อนว่าบ่จักว่ามันบ่มักตัวเอง
อืม
มันมาเห็นแหละมื้อเช้าก็พักกันเมื่อพุ่นเมื่อที่เมื่อฮอดแล้วมันว่าว่าข่อยบ่หานนอนนะเฮือนน่ะนอนผู้เดียวข่อยบ่หานโอ้ก็บ่ว่านอนผู้เดียวก็นอนกับข่อยนะนอนกับเจ้าไปเวลาเจ้าหนีข่อยนอนผู้เดียวข่อยบ่หานนอนข่อยขอชงเงินเจ้าเจ้าก็ชงอีกก็นั่นก็ดี
อืม อ้อ
ชงแล้วข่อยจังออกมาแต่หันแล้วจะมาเอาเมียอยู่บ้านกังนี่ผู้นี่ผู้มาอยู่นำข่อยอุ้มลูกน้อยลูกก็บ่เป็นลูกข่อยอยู่
โอ้
ลูกเขาพุ่น
อืม ๆ
ข่อยคิดว่าข่อยก็บ่มีลูกข่อยแพงแพงมันน่ะคิดเบิ่งดูนี่เมียนี่ข่อยจำว่าข่อยบ่ให้ตกภาคหลังนี้นะมาตกเฮือนข่อยนมกระชอยนั่นมันสิเบิดแล้วเขาชื่อมาโลดเป็นแพ็คเป็นแพ็คมาให้เมียนี่ยันมันเมื่อยมันมีลูกน้อยนะ
อืม
ข่อยคิดสงสารกับเมียนะบ่กินจนว่าบ่ได้เว้าแล้วเราใช้กันถุงยางบางใหญ่นั่นจนอุ้มบุญนั่นกินแล้วแล้วเราปล่อยลงครับปล่อยลงครับ
บาดมาบาดแดนตก
อืม
ฉะนั้นลูกนั่นก็กินข้าวอันอันนั้นแหละเขาเขาอันใช้กล้องมา
ซีรีแลก
อืม
อืม
ข้าวซีรีแลก
ว่าจั่งใดอ้ายกะไพ
อืม
เออ
หนาวอยู่บ่
หนาวมีแต่สิเมื่อไปต้มน้ำอาบแล้วบัดนี้
อ๋อ
ยัน
โตะ
เมื่อค่ำไหนมันสิอาบน้ำบ่ได้
อืม
นี่เจ้าอยากให้มันขักนั่นเจ้ามีบ่พุยในเฮือนเจ้า
พุย
พุยพุยอันใช้น้ำน่ะ
ผู้ยางนี่บ่
กะพุย
พุยเออพุยยาก็ได้
พุยเหล็กบ่
เฮ็ดได้นะ
ในใจก็พุยเหล็กแล้วเจ้าต้มแม่นหันแล้วเจ้าเมื่อแล้วก็โตนลงโลดบัดนี้
เฮ็ดได้นะ
ว้า
โตนลงพุด
มันสิบ่เปื่อยมันสิบ่ฮ้อนซำว่า เขาตกหมอแล้วลูกคุณบ่พอเฒ่านะ
บ่แล้วเฮากับบ่ว่าให้มันฮ้อนกับประจำนั้นแหละเฮาจุกเบิ่งว่าเขาเอามันอาบได้นี่แล้ว
อืม
ลงไปมุดหารถบ่
มุดดูแลมุด
เอาแลมันก็บ่ได้ฮุบได้จากแลนะ
มุดแล้วก็ฮุกอยู่หั่นแล้วบัดนี้คันออกมามันบ่เย็นเด้บัดนี้
อืม
ผ้าแพ้เจ้าชีว่าถ่ายนั่นก็ป้ามันใกล้ๆหั่นโลด
ปาด
นุ่งเรียบร้อยนุ่งเรียบร้อยจะออกมา
ย่อย เออย่อยย่อยบ่แล้วเต้นเต้นออกเต้นเต้นออกจากพุยแล้วก็นุ่งปึ๊บปับเร็วๆ
มันสิบ่เปียก มันสิบ่หนาวบ่เพิ่งออกจากพุย
ไวๆโลด อืม
บ่ได้นะพ่อเฒ่าเพื่อมันจะพดอยู่นะ
คันออกแต่เนาะแต่พุยมันหนาวได้บัดนี้มันลมพัด
นานพดแท้ได้พ่อเฒ่าต้มแต่หาคำยังบ่ได้อาบน้ำลายปานน่ะ
เอาเฮาก็ชูบ่ใช้ลายแล้วอ่ะ
มันได้
<chuckles>
ไป
สิทั่วใจสิมุดได้จ้ะ
บ่จักว่าเอา
เนาะ
บ่จักว่ามันฮ้อนแห้งเนาะเมื่อเฮาก็เติม
อืม
พุยหนึ่งสองร้อยลิตรอย่างน้อยก็ใช่แต่มุง
น้ำบัดนี้
อืม
ร้อยลิตรนะ
เปิดน้ำเฮาก็เอาน้ำมาเข้าอีก
แม่นแล้ว
ต้มมาหมู่หนึ่ง
เฮาก็
อืม
เจ้านี่ใครกบจัก
เจ้าเอาโอ้ยอันนี้มันมันช้าเจ้าต้มแม่รถเจ้าสิมาวันนี้
จักท่า ไว้แล้วมันผดไว้ง่ายเนาะ
เริ่ม
ต้มกับพุยตีหาคำนี่เพราะว่าบ่ได้อาบมาน้ำนี่ไป
เห็นบ่ แม่แม่ตู้วัน
อืม
เราต้มให้ค่อยอาบวันนี้ค่อยว่าบ่อาบได้ค่อยบ่อาบได้มั้ยเป็นไดเจ้าจะบ่อาบ
บ่อาบดอกประตู มื้อนี้ได้ค่ะ
ค่อยหนาว
มื้อนี้บ่อาบเก่า
มื้อนี้สิอาบได้มื้อนี้น่ะ
อาบได้บ่มื้อนี้
มันคล้ายๆแน่เอออาบอาบได้แล้ว
คันค่ำกว่านี้อาบบ่ได้เด้มันหนาว
คันค่อยไปอันอาบน้ำมื้อนี้นั่นสิยันได้ไปห้องหมอค่อยว่ามื้อนี้น่ะเอาเห็นได้ว่าซั่น
ไผสิเอาไป
คันว่าปานนั้นแหละค่อยก็บ่ให้เจ้าอาบแล้วว่ะบ่บ่บ่ค่อยบ่อาบว่ะ
มันค่ำเลย เพื่อสิโทรหาพี่น้องกับมันสิบ่แข็งกันดีบ้างนี่
อันนั้นแหละจังหวะนั้น
เนาะ
บ่น้ำอุ่นนี่ กับบ่ว่าดอกบ่ประบาดดอกน้ำนี่ตอกมาหดพวกมันพวกน้ำอยู่ในกระโตเฮานั่นอุ่นอหลีบัดยาลมพัดมาแล้วโอ้ยมันก็ชันเข้ากับปับปับปับโลดอ่ะ
<chuckles>
อืม
แม่นแล้วพ่อใหญ่
นี่ได
แบบนี้ เพราะว่าทางที่ดีนี่ บ่อาบดีกว่าเนาะพ่อเฒ่า
เอาแล้วบ่อาบที่ในเฮือนเฮา
แนวนั้นบ่อ้ายกำไพ
เอ้ามันหนาวคันว่าอาบบัดยันได้ไปห้องหมอ
บ่ <coughs> เออ
มื้อนั้น
เจ้าสิเอาตัวได้ค่ะ
มื้อนั้นเรามา
อืม
ช่องกระบวยมื้อนั้นเรามาหดให้ข่อยได้
เออ
ข่อยก็นั่งอยู่นี่แหละ หดตัวนี้เบิดเราก็ตักตัวนี้ก็ต่อกันเลยนะข่อยก็หุกเลยเลยโลด
บ่ให้ขาดน้ำนะพ่อว่านี่
อ๋อ
เอออันข่อยบ่ให้น้ำขาดในกระโตนี่มัน
น้ำปลาเนี่ย
มันบ่บ่มันนั่นเด้น้ำบ่แห้งมันว่าอุ่นเลยนะ
อื
อืม
น้ำขาดแล้วมันบ่ชันครับเราก็ช่องกระบวยแล้วบัดนี้ตกตัวนี้เบิดตัวนี้ตักลงใส่แล้วจนเท่าข่อยอยากข่อยยายาบัดนี้ข่อยก็จับแพมันก็เช็ดปืบปับปับลงโชกปืบปับโลดบัดนี้
ม
ผ้าห่มรอใกล้เลยตุ่มเลย
อันพวกมันนี่ก็นอนล้มลงนี่ก็
ในคลิปข่อยได้คือบ่ไปดูดเนาะ โหมันไปแคป
อ่าโธ่
จิกหัวจิกตีนแล้วแหละ ไหลไปช้ำ
ว่าได้ก็ดี คำหนาวแห้งนี่
วานนี่ต้มที่เพิ่นก็ดี ไปช่องเบิ่ง
อืม
บ่กล้าอาบหามันหนาว
เจ้า ไปอาบน้ำเพิ่นว่า ตัวเองนอนหลับอยู่นี่หลับเลยได้นอนมันหนาวคักเด้เอาผมมาต้มเลย
เออ
มานี่แล้วว่าไปอาบน้ำเหรอไปช่องเบิ่งค่อยบ่อาบได้ว่ะเอาเป็นอะไรแล้ววะ แล้วแพทย์ให้ค่อยนะเอาเป็นอะไรค่อยบ่อาบค่อยย่านตายเอาแล้วแล้ววะเห็นไหมว่าตายอาบน้ำมันกระด้างเขามันเข้าแขวดำตายลีใดเหยยาใดค่อยบ่อาบได้
เอา
แม่นแล้ว
ว่าเออคันจะว่า
มันเข่ายังมันเข่าในเขียวดำนะ
เอามันสะบั้นเขาเด้บัดนี้
บอกว่าที่สะบั้นปานนั้น
โธ่ คนเข้าแขวดำตายนี่มันจะเป็น หลายล้านเลยใดเจ้าบ่จักคนเข้าแขวดำ
เอาแหละ
หนึ่งม่านลง
มันก็มีอยู่บ่นำเข้า
ลงท้องนี่ลงท้องนี่
อันนั้นก็เขียวดำเหมือนกัน
เอาอันนั้นแล้วขาวดำชั้นเขากับกับค่อยกี้นี่นี่
แม่นบ่ว่าแหละ
แม่นแหละ
คันเราบ่อัน เราต้มน้ำนี่มาใส่แก้วนี่ ใช้ตีนค่อยแน่ใช้ในเอิกค่อยแน่นี่ช่องหน่วยผู้ใด ค่อยจังมีแหง
อืม
แล้วต้มน้ำแล้วให้เขาแก้วนี่
เอาเลย น้ำเข่าจะ น้ำเข่าเขียวลำ
บ่แม่นน้ำเขาเฮานี่แหละมันหนาว มันหนาวมันสั่นมันชะบั้นเขานะคันสิเว้าแล้วมันชะบั้นหนาว
เล่ลำอีเข่าไหลตาย
มันแข็งเขาเลยเออมันหันใจบ่อันนั้นแหละมัน
หันใจบุติบ่ต่อหันใจจะบูจะขาดเลย
มันเออมันหันใจบ่ติบ่ต่อมันที่อื่นคือคือคือตาย
อืม
ที่เว้าจังเราก็จนเว้านะ
คำไปสั้นหมออาบได้ดีกว่าเขาจะตาย
อันนี้คนเฒ่าด้วยเราเราเว้าสู่ข่อยเรา จักเราสิเว้าได้ไหนเราสิเว้าข่อยนี่แน่นั่นเราว่าอันชูลินดุหลายเราว่า ข่อยก็จะพ่อเมียเจ้าหนีปะเนาะเรา มันจังซี่แล้วเจ้านั่นก็เรียกก็ดอหลายว่าเอ้าเห็นไหมว่านั่นบ้านข่อยมีแล้วเราเว้าได
อืม
อืมตายแล้ว ตายย้อนลิ้นนี่แหล้วว่าเฒ่าเราว่าได้
โอ
เอ้าเห็นไห้มว่านั่นเอ้าอันนี้ได้แล้วว่า ว่าตายแล้วไปปืดเบิ่งอันของเรายังกระเดอยู่เราว่าเรา
เออ
เออเอาแล้ว
บ่แม่นดอกอันนี้นะ
เห็นแล้วว่าตายแล้วก็ยังแข็งอยู่
บ่แม่นดอก
แข็งกระเดอยู่เราอ่ะ
มันก็แข็งแล้วคนตายมันก็มือแข็งแล้ว
เอา
เนี่ยมือจะบ่แข็ง
บ่แล้วตายใหม่ๆนั่นมันก็ธรรมดามันอ่อนแล้วเนาะอันนี้ว่าตายใจขาดแล้วยังแข็งกระเดอยู่ ก็เราได้แล้วหรอก
บ่ป้าบุญ
ฮะ
แม่นอีหลีบ่
มันก็แม่นแต่ว่าไทปาก
นั่นเลย
น่ะ
บ่แม่นข่อยว่าของเราเอง
เส
คันตายเลยก็แข็งอยู่แล้วเนาะอัน
ได้หรอก
โอ้ย
คนน่ะมือตีนเขาจับขึ้นน่ะ
ปกติมันก็แข็งอยู่หรอกแต่ว่าอันนั้นมันบ่มีดอกมันยุบปับปับ
คนในบ้านเราเองอะไร ไปลิ้นนั่นเช้า
โอ
เอออันนี้ตายแล้ว
อันนี้แหละ
้
ยังเกเรอยู่
หัวกินยาเนาะ
เอา
มันยา
มันเกินกำหนด
แล้ว
นะ
น่ะ
กินยา
มันเกิน
เออ
เออ
มันชื่นขึ้นตายเลย
กินยาไวโอก้า ยังยายัง
ฮะ หึ อย่าอย่าไว้อากาศบ่
แม่นยาไวโอก้าแล้วอะไร
บ่จักนำเขาดอกจะเขากินยาอีสังแล้วหาก
คนในบ้านเรา
ไว้อา
เว้าว่า
เองนั่นแหละ
กาเนี่ย
หากว่าว่าอีอีกายมันสอนคน คนน่ะหันผู้สาวหันเป็นหลานมันมันว่า
อ
เอาเลยื
อันผู้สาวเด็กน้อย
ม
มันอยากอายแห้งจนมันเมื่อไทยเด้อ
เออ
พอดีว่าตายค่าเออเขาก็ซุกลงค่ะ แข็งเกเรอยู่
เออ
โอ้ยยังสั่นตะเกอะอยู่ติ
โอ้ยเรา เราอารมณ์ยังไม่ได้
<laughs> แนวแนวมันบ่ลงเด้
เรา เราอารมณ์ยังไม่ได้ชุดน่ะใจขาดก่อนมันก็ยัง
โอ
เนาะ
เกเรอยู่แล้ว
้ยเออ
โอ้ตายเนาะ
บ่
คันแท้มันเกินขอบเขตเนาะ
แสดงว่าเขาว่าว่า
หือ
เธอเดียวนึงยังมันเลี้ยวช้ำเนาะ
อ๋อ
ไอ้กำไพ
ใจขาดก่อน
แสดงว่าเขาว่าว่าคนเอ่อเจ้าหน่อยตายเขาเอิกแม่นความอีหลีเนาะ
โอ้ยแม่นแม่นข่อยเออ
บ่แม่นพื้นเนาะเนาะ
เคยได้ยินข่าวอยู่ตัวนี้หา
เออเออข่อย
เออ
นะ
เออได้ยินแล้วเห็นแล้ว
หากแต่ว่า
อืม
อันนี้จนชุกออกออกจากเอิกตกตุยตั้งเกเรว่ะ
ว้ายเจ้าซื้อจะก็ตายตัวเนาะมันสิมีหยังมัน
เออ
อ๋อโห
เกินมันเกินแห้งเจ้า
แม่นแหละ
เอาแน่
เจ้า
จะหา
แม่นอยู่บ่
บังคับเนาะ
อือ
เจ้าบังคับเอาบ่ได้
เอาแม่นอันนี้แล้ว
บังคับว่า
ก็ว่าใกล้ใจขาดก็ยากกว่านะตุ๊ด
อ้าว
เอานี่เด้นี่ทางวัดที่บ้านนี่เด้
กว่านะ
น่ะ
ใกล้ๆนี่พี่พี่กายนี่
อันนี้เจ้าว่าใจขาดไปแห้ง
เนาะ
หัว
บ่ตุ๊ดบ่ยังเมื่อยก็ ออกหายใจก่อนเลย
ข่มเหงตัวเองเนาะ
อืม
ว่ามันสิตัวก็ว่าของเจ้าก็กินยามันเกินเกินกำหนด
ง่ายเลยเนาะ
เอ
กับหัว
เอาเกินกับ
อ
ยาอันนี้มันก็
เฮานี่นะจิตใจเฮานะเฮาตุ๊ดก่อนเลย
มันก็กินเนาะ
นั่น
อันนั้นยาฆ่าคนได้อันนะ
อย่าจะสิไปใจอยากจ้าเขาว่า
คำว่านั่นนะ จากอยู่ตัวเองใจขาดยังไงมันขาดเนาะ
ว่า
เว้าเว้าพื้นเราก็ได้เว้าเว้าอีหลีแล้วหักบ่แม่นพื้นแล้วเว้า
ยันคือเฮามุดน้ำนี่ได้บ่เฒ่า
เว้าพื้นเว้าว่าเห็นมาว่า
หัก
เฮามุดน้ำนี่ใจจะขาดเฮายังโปโลขึ้น
เนาะ
อืม
อืม
ก็คิดนั้นแล้วเว้าอันนี้จากอยู่ใจจะขาดมันยังมุดลงก็ตายเลย
ว่าแต่ที่แม่งที่แม่งจะอื่นจะอ่อนแห้งบ่แกเด้
ชะออนเขาแหล้วเนาะ
เออ ว่าบัดเอาเอา
จะอ่อนขาวน้อยเนาะ
อืม
ไปเอามามันก็ มันก็สิอัดหัวใจตายติปาก
อืม
ก็สิเป็นแนวนั้นบ่มันเป็นแนวไรแล้วบ่
เอาเลย ข้าว่านี่อยากเอามันคืนจนว่านั่นจะอื่น
แต่มันก็บ่เป็นพื้นเว้าเฮ้ย
อืม
แต่มันก็
ว่าอะไรกันชุบของจะเอิกตกเปลงไปงายท้องข้างล่างตั้งเอเดขึ้น
บ่เอ อก็ได้ก็
มันก็
อ้าวเสือแพ้ก็หมด
มันพูดว่าน่ะเนาะ
อีกายอีกายบักหน่อย เฮ็ดงานนำกันมัน
ญาติในเฮาในนั่นไหน
มันเมืองบอก มันว่างานเฮาเลยมันมามันอายแห้งอีกันก็มันไปอยู่
มันเกินพูด
เราเว้าพื้น
ใช่ด้วยว่า
อืม
ถูกพังเราก็เลย เออ
อยู่กับกุมะ
เอ้าตัวเองว่า มันก็
หัก
อืม
แม่นที่บ่เอ้าก็แม่นแหละ
มันแมงโกใจมันคนปากเคพี่ว่าใช่
อืม
อืมไป
ตัวเองเลยว่า
เราคนแก่หกสิบปลายเจ็ด
มาคิดเบิ่ง
ปอหกสิบเจ็ด
สิบ
จักว่าเรา
สิบแม่นแล้วจะเฒ่า
อันที่เฮาอัน
เขาแบบเขาบาดพัก
อันนั้นกับเราหลายนี่พวกเราเว้านี่นี่ให้เฮาย้านบ่วะ ตัวนี้ว่าแล้ววะตัวเอง อืม
ยังหลายนะ
เออ
เนาะ
ยังหลายนะ
อันนั้นแหละหลายน่ะคือบ่เจ้าว่าแปดเก้าเทื่อนั่นแหละตัวนั้นแหละหลาย
ขาดแต่มา มาจะมาจะมา
อ๋อ
อ่า
มาจะพูดนั่น ป้าบุญว่าว่านอน ขันว่ามือสุกยังบ่ติง
นั่น
อืม
แม่นบ่นะ
มาแต่ เมืองมุนน่ะ
อืม
นอนอยู่บ้านพักน่ะหันข้างซ้ำ นอนกับเชียว
อืม
หัน
เบิดคืนสองคืนยังบ่ได้จักดอก
หันข้างใส่ชำปิงปลา
เอาคนเมื่อยเนาะมันสิไปอีสา
อู้ เมื่อยบ่เมื่อยก็
มันเมื่อยแล้ว
เมื่อย
หนาวหนาวที่แห้งเต็ก
อืม
มันหนาวที่เต็กมันจนมันจนสะบัด
แล้วก็ ก็บ่ได้นอนสองคืนอยู่บ้านนั่น
บ่ได้อาบน้ำน่ะ เนาะป้าบุญ
นึกก็เอออึดเนาะอืม
ไปบัดบุญช่วงเฮือ
มันหนาวที่บ่ได้อาบน้ำน่ะมันจนสะบัดเดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
มันจริงๆว่ามันนั่นหลาย
ก็บ่ได้นอนอีกบัดตู้บัดอยู่
<laughs>
มาเป็นวินที่บ้านเป็น
ว่าที่คือคอกงัวนี่
เอ
วินได้โลดที่บ้าน
วุ่นกลางคืนน่ะบ่ได้นอนจังดี
อ
อืม
โย่
เมื่อยเนาะพลอยแล้วบัดนี้เนาะ
บัดมาโลดมาก็พอยพอแห้งแล้ว
บ่
ญาติคือคือเพิ่นว่าว่า ผัวนั้น
เอาเราจนด่าจะเพ้อรถนี่
ก็เอางามแล้วเห็นบ่ข่อยอยากให้ข่อยอยากให้ให้พวกคือเขาว่าคนเป็นวินก็สิตายงั้นว่างั้นว่าเฮาก็
เมื่อมานั่น นี่ บัดนี้แหละนอน
กอดกันอยู่จังซั่นจังสิโอเก้ปากมันเขาว่า
รถอัน สองชั้นน่ะนะ แล้วคือนอนเนาะนอนนอนนี่แหละตัวเองว่ะ
เออ
เราเป็นวิน
นอนนำกันกับเราแล้ว
ขนาดมานอนบ้านพักยังบ่ได้กัน
บ่ได้นอนแล้วก็
ยังไม่ได้จักดอกดิ
เออเออ
มันหนาวที่
ยังว่า
หมอ
แล้ว
ยังว่าเฮา
จะเพ้อรถนั่นไล่ลงว่า
เออ
อืม
ว่ามึงค่อยน่ะกอดกันว่ะ
เอ
เอาแล้ว
เอ้ามันหนาวเนาะ
อ
เราจะมาด่าเพิ่นว่าฉัน ด่าหมอจะเพ้อรถโอ้
คนกับแม่ก็คนกับแม่คนก็สิอีเนาะเว้าให้ยิ่งแห้งด่าโลด
เห็นได้เราอ่ะนอนนำกันนี่ก็นอนนอนคนละเตียงให้นอน
อืม
คนอื่นได้บ่
คนละเตียงคนละบ่อน
เออ
หมอนั่นน่ะโอ้ดู
ยำยันคือเพิ่นว่าพื้นนิทานแนวบ่เฒ่า มันหนาวใช่แล้วมันหนาวที่
อืม
ผู้ผัวว่าป๊อ มันหนาวสิมัน อันว่าพื้นของผู้สาวของเมียแล้วมันสะบั้นคักได้เพิ่นว่าคักได้เห็ดของสะบั้นเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
อันว่าผู้ผู้ผัวนะว่าของของมันหนาวมันสะบั้นมันคักผู้เมียก็อยากเฮ็ดของสะบั้นคือกันบัดนี้
อื
ผู้เมียก็เจ้ายามใดมันสิ
ม ชาวบ้าน
ข่อยก็อยากเฮ็ดสะบั้นคือกันนะเพิ่นว่ามันได้ยามใดสิสะบั้นมันหนาวแล้วบัดนี้
เออ
มันหนาวที่เนาะ
มันหนาวโลดเราอยากเฮ็ดสะบั้นอยากเฮ็ดของผัวนะ
อืม
เออ
มาหางุมหาบ่เห็นจนเอาเอาคลิปดึงออกของผัวมันสะบั้น
ปอ
อันนี้กันแล้วมันหนาว มันหนาวมันจะบ้านมันรีอยู่ในผู้
เอ
บ่
อยากเฮ็ดของชาวบ้าน
อ
อย่าเห็ดของชาวบ้านมันคักแล้วว่ะของแนวผู้ผัวว่าเห็ดของชาวบ้านคักได้ป่ะ
อืม
ผู้เมียบัดบ่เคยเห็ดของชาวบ้านอยากเฮ็ด
ครับ ชำกินปะอัน
อยากเฮ็ดชาวบ้าน
อยากลองเบิ่งบ่
อยากลองเบิ่งของชาวบ้าน
อืมช่างเว้าแท้เนาะ
ก็หั้นแหละอันก็
ชำกินแกงกระด้างอะไรเนาะ
<laughs> จะได้หาหามยังดึงออกยังบ่ได้เห็น
อ่า มันหนาว
ป๊อเด้อ
เอามันชาวบ้านนี่มันหดอยู่ในผู้
บ่แม่นมันลิฟต์เข้าคือหัวเต่าเด้อบ่
อืม
โอ้ยมันหดบ่โผล่มามันชาวบ้านมันหนาวเนาะ
อืม
แบบแบบคืองามเนาะก็คือว่าไปอยู่ไสแล้ว
แบบนี้แล้ว อันนี้กันแล้ว มันจะบ้านเฮ้
อืม
ท่านก็บ่จะบ้านแล้วอ่ะอันนี้คือกันแล้วจะหน่อยกับบ่กล้าห้องน้ำน้ำประตูขับลงขับลงแต่เว้นกะ
อืม
ลูกคอยตั้งบ่
อืม
เป็นสามมือแล้วมือ
อาบน้ำ
เมื่อต้มไว้หั่น
บ่ได้ชะบัดชะนิ่งเพียงแล้วคอยคอยบ่อาบ
จักหน่อยร้อนอาบเหมือนมันคือตะเว็นตกก็คือบ่ได้อาบอีกอะ
นั่นดอก
แต่สร้างเดือนละเทื่อเดือนสองสามเทื่อยังเป็นราคาง่ายๆเนาะ
หัวข้อยคุมเพิ่นอาบเรื่อยๆเด้แต่เพียง
เท่าไหร่ล้าน
อืม
หนาวๆมา
อืมคำว่ามื้อนี้เป็นมื้อสอง
บ่
เด้อป้าบุญ
บ่หรือมื้อสาม
แม่นก็มันก็บ่อันนี้ดอก
โทรศัพท์เจ้าเอาขึ้นมาเลยทางหลังเจ้า
มันก็บ่อันนี้ดอกเว้าว่าของเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมันก็คือบ่เหม็นบ่เหงาอีหยังดอกว่าว่าหากว่ามันหนาว
อืม
ก็บ่อาบคันมันแฮ่งสบะ
เนาะ
มันแฮ่งหนาวแฮะ
เอาเลย เขาว่านี่จะเอากิมดีกว่า
แม่นแล้ว
อ้ายคิงมันบ่ออก
มันจะบั่นแล้วตู้เอ้ย
พ่อใหญ่
อืม
อืม
อ้ายคิงมันบ่ออกมันแฮ่งหนาว
ว้า ว บาดนี้ผมลบโปกไหลนี่บาดนี้
<laughs>
เขาก็ไปทางจีนบาดนี้
อืมแม่นแล้วพ่อใหญ่
เอาอีดีได้มึงเนี่ยนะเนาะ
โดยแม่นแล้วงามนะหล่อแล้วบัดนะ
รอไปยังบาดนี้บะ
จะไปเอกดาราบ่เนาะ
เอาเมื่อบ้านน้อยมื้อนั้นร้านจนลงเว้ยก็ว่าพอกูมา
ขับปลดออกนี่ป้า
อยู่ในไส
ตากันได้
ใช่สิแม่นเด้าเพราะว่า
<laughs>
อันนี้แม่ผมลบโปกไหลเนาะ
บ่แม่นเด้านะบ่ก็ว่าบ่แม่นจังได๋ข่อย
อืม เออ
ก็เก้าหั่นก็ขี่รถไปหัวโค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 กลางน่ะ
ไปเฮือน ดองว่านี่เขาก็หลง
โอ้ยผู้ตุก้อนคน
ร้านก็พากันหัวโคโค
ผู้ห่อ
หัวแซวๆ
ผมลบโปกไหลได้บัดนี้
เลย อืม
อืม
ร้านก็บ่ลงลงเพราะร้านบาดนี้หัว
คือตอนนั้น
อาก็เพราะอาหัวขวัญเพิ่น
เพิ่นไปสร้างมานะเออบัดนี้คนเข้าไปบัดนี้เขาไปจื้อคนแล้วล่ะวะมันมันออกมารถ
<laughs> แม่นดีดิ
มาเป้จะรถชอบกระโปรงรถโอ้ย
เอ้า ร้านว่าตะกี้ผมเราคือผมเราคือหงอกว่าซั่นอันนี้เขาเราคือมาผมยาวเราคือมาผมดำบ่แม่นนะว่างั้นว่าข้อยว่าจักสิบ่แม่นจังไดมานำกัน
ลูกตายลูกลูกโกจะคู่ชื่อนี้ล่ะวะ ว้าว
อืม
น่ะเด้เมียก็ยังว่าแม่นเบิ่งคักๆดูแต่ว่าเขาก็แห่มามาเบิ่ง
เขาหุ่มบึงซ้ำหรอกหุ่มบึงกันว่าเขาป่าสิ่งคนน้อย
อืม
เขาเคยเห็น
ก็พากันแห่มาเอา
แต่ก็ว่าเป็นแบบนี้ว่ะ
เออเอากะกาไปเออเอา
อืม
อันนะ
กะกาไปขายผมก็ลูกกะหลานก็คือคอย
คนหุ่มมาเบิ่งพึก
หัวขว
เด้อป้าบุญเด้อบัดนี้เด้อบ่แหละสิได้กลับก็ได้อ้ายกับไผเอ้ย
อืม
เออเออเออ
อันนี้ก็สิกลับคือกันและเมื่ออาบน้ำเมื่อต้มน้ำ
อืม สิลาพ่อใหญ่เด้อพ่อใหญ่เอ้ย
คันสิมาหานาเนี่ยโทรมาบอกคนไหน
เจ้าเจ้า
บ่เฮ็ดเฮ็ดกองกองหลอนวันนี้บ่ได้
กองร้อนเด้
จังไอ้เอาบ่ได้กินข้าว
มันมัน
จังว่ามื้อเช้าสิบ่ได้กินข้าวน้ำ
เอาสิ
โอ้ย
ข่อย
มันจังสะไผเด้พ่อใหญ่
อืม
ก็นี่ยังกินบ่อิ่มนะข้าว
บ่หยังดอก
ของ
ป้
นี่อิ่มผัก
ร้อน
าจะจะบอกมีอิ่มบ่
ของร้อนแล้วมันจึงเอาแบบ
อิ่มผัก
จังสะไผเนาะอืม
ปุบปับรถเนาะเอาแบบ
ขับรถ
จังจะไผ
นั่นรถ
นี่เพิ่นขับเลยนี่
เจ้าแล้วครับมาค่อยครับ
มาได้นี่คือเอาคักๆคือเฮ็ดก้อยบาดนี้คันว่าได้ก็
นำบ่ได้อาบสองมือมือที่สามมือนี่มัน
<laughs>
คือไง
บอกเขา
คือ
หรือว่า
บอก
เฮ็ดก้อย
บ่แม่น
กับไผเรายังบ่ได้
สามโต